วัสดีนะครับยามเช้านะฮะลำนี้นะครับผมมาทำการเปลี่ยนล้อแม็กนะฮะ เลือกเป็น Cosmic Advan นะฮะ RTX ตัวใหม่นะครับผม นี่นะครับ ก็ท่านใดนะฮะที่ อยากได้ล้อยางคุณภาพนะครับ มาที่ได้เลยนะครับผม ดูความสวยงามฮะ รัดคู่กับยางโยโก ad08 R นะครับผมจะใช้เป็นขนาด 255 50 18 นะครับผม Advan Neova ad08 RS นะครับผม นี่ ยางซิ่งๆนะฮะไปรุ่นเลือกใช้นะครับผม รอชมครับคันนี้รอเราแน่นอนครับ เราจะมาทำการโหลดนะครับ จัดทรงกับวิเชียรำยางยนต์นะฮะเดี๋ยวรอชมนะครับ จะรอเราขนาดไหนนะฮะ นี่ รอชม
โอ้โห ลำนี้ติดตั้งเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมนะฮะกับล้อแม็กคุณภาพที่บอกว่าเป็นล้อแม็ก Cosmic รัดคู่กับยาง ad08 นะฮะโยโกฮาม่านะฮะยางตัวเทพระดับท็อปนะฮะ ad08 Advan ad08 RS นะครับผมตัวนี้ใช้เลิกใช้เป็นขนาด 2 5 50 18 นะครับ รัดคู่กับล้อ Cosmic นะครับที่ต้องบอกว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆสำหรับล้อนี้เป็นสีไทเทเนียมนะฮะสำหรับล้อติดตั้งกับ Radford Ranger นะฮะตัวนี้ ลูกค้าได้ทำทันโหลดนะครับหน้า 2 นิ้วหลัง 3 นิ้วนะครับขอบอกว่า สวยแบบไม่ซ้ำใครจริงๆสำหรับสายซิ่งนะฮะครับเน้นใช้งานก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับผมก็ ท่านใดที่กำลังมองหาคุณภาพนะครับนึกถึงวิเชียรธรรมยนต์หนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ